สามแจ๋วช่วยด้วย
สามแจ๋วจัดให้ พลังสะอาด หอมโดนใจ ขาวสว่างสดใส และพลังแจ่มล่าสุด เอนไซม์ช่วยลดกลิ่นอับ
ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปแจ๋วจริงๆ
สนับสนุนโดย Oppo Finder จาก Oppo Mobile
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่กันไปแล้ว และก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องกลับมาทำงานกันอย่างเต็มที่สักที วันนี้แหวนก็เลยมีข่าวละครใหม่ๆมาอัปเดตกันเพียบ ขอเริ่มต้นจากความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณชายสุดหล่อจากตระกูลจุฑาเทพ ที่ตอนนี้เร่งสปีดถ่ายทำกันใหญ่เลยละค่ะ
ที่กองถ่ายซีรีส์ Big Project เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ก็มีแต่ความโรแมนติกสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ รับรองว่าดูแล้วคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ โดยล่าสุดเป็นฉากสุดสวีทตามแบบฉบับลูกผู้ดีมีตระกูล กับงานเต้นรำประจำปี พระเอกเจมส์จิรายุอาสารับช่วงสาวมิ้นท์ณัฐวราสอนนางเอกเบลล่ารานีจับสเต็ปเต้นรำซึ่งลุคของหนุ่มเจมส์เป๊ะมากดูเข้ากับชีวิตวังใหญ่ นุ่มนวลหล่อคมพอมาสบตาเอื้อมมือจับลูกศิษย์คนสวยเท่านั้นทำเอาสาวเบลล่าอินจัดเขินกลางอากาศ แถมตามบทยังต้องกุ๊กกิ๊กสบตากันสะเทินอายทำเอาสาวเบลล่าแทบละลายค่ะ ส่วนหนุ่มเจมส์ก็ได้รับคำชมรอบด้านเพราะเปล่งรัศมีคับฉาก แต่หารู้ไหมว่าหนุ่มเจมส์เกิดอาการเขินจนเหงื่อปะทุท่วมตัวไปเหมือนกัน แฟนๆรอกัดหมอนตอน on air ตอนนี้ได้เลยค่ะ
เจมเก่งอ่ะ เจมพลิ้วอ่ะ มันจะมีแบบ acting มีอะไรอย่างงี้ได้หมุนตัวเข้ามาแบบซบอะไรอย่างงี้
อื
มันก็จะนะนิดนึง
ม
เจมอ่ะร้อนเองตื่นเต้นนะสิ
เอาเหรอครับ ตื่นเต้นเขิน
ตื่นเต้นนะสิ <laughs> อยากให้รอติดตามชมแล้วกันเนาะ มันก็จะมีแบบเออ น่ารักน่ารัก
ขัดใจแบบว่า
ดูแล้วแบบน่าชวนฝันอ่ะเรา
อืมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเอาสักอย่างเลย
ยังไงก็ก็ฝากด้วยค่ะ
สุขสดชื่นสดใสกันมาแต่ไกลเลยค่ะสำหรับสามหนุ่มสาวผู้สูงศักดิ์จากละครคุณชายธราธรเกรทวรินทร์พรีมรณิดา มินนัทวรา ที่เคลียร์คิวละครกันมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆทีมข่าวสีสันบันเทิง งานนี้พี่ๆรับพลังความสุขกันได้เต็มที่ แถมคำอวยพรยังเป็นแรงขับเคลื่อน ให้พี่ๆได้ตามเชียร์กันได้ตลอด โดยทั้งคุณชายธราธรหม่อมหลวงระวีรำไพและหม่อมหลวงเกษรายังใช้ช่วงเวลาดีๆนี้อัดโปรโมทละครคุณชายธราธรที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ด้วยค่ะ ได้ข่าวว่า on air เมื่อไหร่แฟนๆเตรียมฟินกันได้เลยค่ะ
ชายธราธรตอนนี้ถ่ายทำได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นฉากที่ใหญ่มากแล้วก็ถ่ายทำยาก อาทิเช่นต้อง กระโดดตกหน้าผาตกน้ำตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีไล่ล่ากันแล้วก็ location ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่าหมดเลย
การผจญภัยเพราะว่าจะมีการเข้าไปในป่าด้วยค่ะ จะเป็นยังไงความรักจะเป็นแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตามมาด้วยทีมหนุ่มหล่อสาวสวยจากเวที The Idol Project หนึ่ง สอง และ สาม ที่นำทีมมาโดย สอง รุ่นพี่ นุกนิกปจิตาจากละครยอดรักนักสู้ และพระเอกพันท้ายนรสิงห์ภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องแรกของประเทศไทยเต้ยพงศกร โดยงานนี้หนุ่มเต้ยก็ได้มาอัปเดตถึงการถ่ายทำละครพันท้ายนรสิงห์กับท่านมุ้ยพร้อมเชิญชวนให้แฟนๆได้ติดตามผลงานกันด้วยค่ะ
อย่างของผมนะครับจาก ไม่เป็นอะไรเลยครับจากพายเรือ ขี่ม้าฟันดาบต่อยมวยตอนนี้เป็นทุกอย่างแล้วครับ ก็คือก็คือทุ่มเทเต็มที่ครับให้กับ ละครทางช่องสามครับให้แฟนๆทุกคนได้รับชมครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ
ยังไม่พอค่ะยังไม่พอ เพราะว่าตอนนี้แหวนจะพาคุณผู้ชมไปมันกับละครแอคชั่นกันบ้าง ที่งานนี้บู๊กระจายตั้งแต่เดินกล้องถ่ายทำวันแรกเลยล่ะค่ะ ว้าว
ส่วนละครบู๊สนั่นจอชาติเจ้าพระยาเปิดกล้องถ่ายทำกันวันแรกก็ลั่นกระสุนกันกระจายแล้วค่ะงานนี้หนุ่มเพชรกฤษหนึ่งในสี่พระเอกรับบทหนักต้องโชว์ลีลาทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามคนร้ายยิงปืนวิ่งหลบกระสุนเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยโดนผู้กำกับโหน่งวีรชัยสั่งติวเข้มให้ซ้อมแล้วซ้อมอีกเพื่อให้ภาพออกมาดูเท่สุดๆตรงข้ามกับสาวโบเบญจวรรณและพี่สมจิตจงจอหอที่รับบทเป็นฝ่ายตรงข้ามเพราะทำแค่รัวกระสุนใส่พระเอกจากในรถก็เลยสบายกว่าที่เห็นเยอะเลยค่ะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ก็เกือบยิงรัวใช่ไหม
ใช่
แรกก็ action เลยนะคะแต่ก็ต้องถามคนคนนี้ดูเพราะดูท่าทางเขาจะเหนื่อยเป็นพิเศษ
คือจะบอกว่าคือเรื่องแรกด้วยแล้วก็บู๊แบบ กับพี่โบด้วยยิงกันกระหน่ำเลยครับก็ค่อนข้างที่จะแบบท่ามันต้องสวยใช่ไหมพี่โบพี่โบท่าสวยอยู่แล้ว
เห็นแล้วเมื่อกี้มีแบบหมุนหมุนหมุนแบบท่าเยอะอะแล้วนี่คือบอดี้การ์ดของโบนะคะแล้วได้ทำอะไรบ้างคะวันนี้
นี่นั่งหลับบนรถอย่างเดียวเลยครับก็หน้าที่ให้เจ้านายเขายิงครับผมก็นั่งหลับไป
ฝากละครด้วยนะครับชาติเจ้าพระยานะฮะแล้วก็มีอีกหลายคนนักแสดงโอ้โห ฝีมือเยอะมากครับก็อยากให้มาดูกันเพราะว่าเรื่องนี้คือรับรองว่า มันสุดๆเลยครับ
ฟันธงว่าปีนี้จะเป็นปีทองของพระเอกดีกรีหมอทหารแน่นอนค่ะเพราะนอกจากมีแววดังก่อนฉายในบทไอ้วันจากละครเรื่องดาวเรืองแล้วพระเอกหมอก้องสรวิทย์ยังมี feedback อย่างดีจากการทำหน้าที่พิธีกรครั้งแรกให้กับช่วงใหม่ไอเดียได้ใจอีกด้วยค่ะแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆสามนาทีทุกวันศุกร์ในรายการสมรภูมิไอเดียแต่ถือเป็นช่วงเวลาดีๆที่มีสาระจากงานวิจัยของสำนักงานกองทุนสนับสนุนงานวิจัยหรือสกวมาเล่าสู่กันฟังดูสนุกฟังง่ายได้ใจและได้ประโยชน์เต็มๆและพอออกอากาศไปเพียงแปดตอนพิธีกรหมอก้องก็ได้รับทั้งคำชื่นชมและ feedback ดีเลิศที่ชวนให้ยิ้มไม่หุบเลยค่ะแถมช่วงไอเดียได้ใจที่ภูมิใจนำเสนอนี้ตอนนี้โด่งดังไกลไปถึงต่างแดนแล้วด้วยว้าวแบบนี้เรียกว่าเฮงรับต้นปีเปิดศักราชของคนบันเทิง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยนะคะเนี่ย
ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นจากน้องๆที่จากทางต่างประเทศนะครับที่ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาเขาส่งข้อความมาบอกกับทางรายการนะครับบอกว่ารู้สึกว่ารายการเราเป็นรายการที่ดีมากแล้วน้องเขาเนี่ยก็เอาไปเล่าให้กับเพื่อนชาวต่างชาติของเขาฟังแล้วก็เอาไปแปลภาษาอะไรของเขานะครับเพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆประเทศอังกฤษครับที่น้องเขาไปศึกไปศึกษาต่ออยู่ครับก็จะมีกลุ่มขององค์การบริหารส่วนตำบลที่นครปฐมด้วยเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องเอา เอาองค์กรของเขาเนี่ยมาฟังรายการของเราแล้วเพราะว่าเรื่องที่เราพูดไปเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับ ชุมชนของเขาได้จริงๆครับ
และวันศุกร์นี้พี่หมอก้องยังมีไอเดียได้ใจต้อนรับวันเด็กกับตอนดินประดิษฐ์อีกด้วย เรื่องใกล้ตัวที่เด็กๆและผู้ใหญ่อาจไม่รู้ติดตามได้ในรายการสมรภูมิไอเดีย เวลาใหม่เร็วขึ้น สิบห้า นาทีทุกวันศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาไปดูคุณนายซัน คุณเมฆและน้องหมอกตัวแสบในละครตะวันฉายในม่านเมฆกันต่อแล้วค่ะ และวันนี้หลังจบข่าวสามมิติ อย่าลืมรอติดตามชมหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำไปเยี่ยมรายการสามแซ่บกันนะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจาก Hip Society และเครื่องประดับจาก Stephanie Shaw วันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ